นี่คือทางเดินเข้าร้านอาหารที่แสนอร่อย นะครับและเราก็เดินมากัน ทั้งขบวนทั้งคณะ ฝนก็ยังมาเรื่อยๆ เป็นเม็ดๆไม่หนักมาก เป็นไงครับป๋า
อ๋อดีครับ
มีความสุข happy ดีแท็ก
เอ่อดีครับเพราะว่าตอนนี้กำลังจะกินข้าวฮะ
เมื่อเช้าทานข้าวอร่อยไหมครับ
นะครับ เมื่อเช้าเหรอครับไม่ค่อยอร่อยเท่าไรครับ
เป็นข้าวต้มใช่ไหมครับแล้วเมื่อคืนนอนหลับสบาย
เป็นข้าวต้มไม่ค่อยอยู่ท้องครับ เมื่อคืน
อ๋อมันไปอยู่ไหนอะข้าวต้มมาอยู่ท้องพี่
เมื่อคืนรับประทานเหล้า
อา เมื่อคืนไม่ทานครับผมเป็นคนดี
ไม่ ได้รับประทานเหล้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ชาย นี่
<laughs> นี่สองสาวนะฮะโอ้โหงดงามนะครับ มาในสไตล์วินเทจ
ค่ะ
อันนี้ก็เรียกแต่งตัวแนวอะไรฮะเนี่ย
แนวไม่รู้เหมือนกันค่ะ
มองแมว
มองแมว
โอ้ไม่ใช่ฮะอันนี้แนวเขาเรียกผสมผสาน
แนวผสมผสานค่ะ ทำให้เกิดความสวยงามค่ะ
แมว
แนวฟิวชั่นแนวฟิวชั่น
แมวผสมมงกลายเป็นแมว
แนวผสมผสานนะฮะ
เดี๋ยวมีอีกคนนึงอยู่ไหนอะ
ลงรถมาได้ยัง
ป๋า เมื่อคืนนอนหลับสบายมากเลยนะครับดูหน้าตาสดชื่นแจ่มใส เขาเรียกว่าร้านอะไรครับเนี่ยที่นี่
อันแนว อันแนว
ชื่อตะแนว
เอามากับใครเนี่ย
อันนี้ ใช่สุนัขไหมครับ เราก็จะมารับประทานอาหารแนวพื้นเมืองนะฮะ ของจังหวัดเลยเลยนี่ถือว่าเป็นภาคอีสานเนาะ ช่วงนี้ก็รับประทานอาหารว่างกันก่อนนะครับ
ใช่ครับว่างเพียบเลย
หรือไม่ก็เพื่อวิตามินฮะเชิญทานผักนะครับ ว่าไงครับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ฮะ ทำไมทำตาเหมือนซึ้งอะไรบางอย่าง
ผมอยากร้องไห้เพราะว่า
ยังทันอยู่ไม่มีใครนั่ง
ผอ.ปิยะ เขาดูแลดีครับ
โอ้มาแล้วครับ อันนี้ก็เรียกว่าไก่สมุนไพรนะครับ
ส่งมาให้ซื้อหวย
กินเพื่อให้พลังงาน
ดีครับดี
ไหนไหนลองชิมสักหนึ่งชิ้นฮะ โอ้ชิ้นใหญ่ ก็ชิ้นเล็กๆนะโอ้โหนี่โอ้แห้งกรอบนะครับนี่ ที่บ้าน
เอาพี่นั่งที่พี่ภาพจะนั่งมั่ง
ภรรยา ที่บ้านภรรยาเลี้ยงดีเหมือนนี่ไหมครับ
อย่าพูดถึงภรรยาครับจะร้องไห้คิดถึง
แล้วเมื่อคืนเป็นไงฮะคิดถึงภรรยาระดับไหนฮะ5 4 3 2 1
น้ำตาจะไหล 99.9% ซาบซึ้ง พี่นั่งสิพี่ภาพจะนั่งมั่ง
เอาเชิญนั่งก่อน ครับ โอ้โห ไก่เต็มปากแล้วครับพูดไม่ถนัดฮะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ฮะ เมื่อคืนคิดถึงสามีไหมฮะ
นิดหน่อยค่ะ
มีแต่คนคิดถึงครอบครัว
คิดถึงลูก คิดถึงลูก เราเอามาเต้าอ่ะ
โอ้ไทย save หนูด้วยนะคะโอ้โห
โอ้โหรุ่นนี้ไม่มีฮะรุ่นนี้เรียลลิตี้
เรียวมาก
เพียวๆสวยก็สวยเลย สวย โอ้ยอย่าอ้าปากกว้างครับ ไหนไหนนะ อันนี้อะไรฮะตับใช่ไหมครับ ครับทานตับไก่ใช่ไหมครับ โอ้นี่เห็ดหอม
เอาส่งไป
โอ้โหสองมือสองไม้นะครับโอ้โห
หมูขอโคกครับอร่อยอร่อย
ข้าวเหนียวไหมครับพี่เป้
ไม่มีครับไม่มีอร่อย
ดูอาหารน่าทานนะเพราะว่าชอบแห้งๆเนี่ยมันต้องอย่างนี้ จานที่สองก็มาแล้วครับ เห็ดหอม เรียกผัด
เอาส่งไป
เขาเรียกเมนูอะไรเนี่ยเรียกไม่ถูก อธิบายเมนูหน่อยครับ
เห็ดผัด
เห็ดจากแคว้น มณฑลอะไรนะ
ม
ณฑลยูนาน
มณฑลเนี่ย
มณฑลสีเดือน
อ๋อมณฑลสีเดือน
จากแคว้นมณฑลสีเดือน
หวดโคกเลยไงครับ
ดีเหมือนกัน
เอามานี่นั่ง
หลังจากที่เราได้ จัดกิจกรรม ทั้งศึกษาดูงานแล้วก็ ร่วม สังสรรค์ร่วม ประกอบพิธี ส่งมอบผู้ที่จะเกษียณไปยังผู้ที่เกษียณแล้ววันนี้รุ่นพี่ก็มารับกันเพียบเลย
พูดให้งงอีก
เมนูที่จานที่สอง ผู้ที่กำลังจะเกษียณส่งไปให้ผู้ที่เกษียณไปแล้ว
ลูกบอย ตีไม่ได้เนี่ย
เราก็ใช้ไม้
เอ้าทำไมไก่มันดิ้นอย่างนั้นนะ
ขอให้มีความก้าวหน้า
ลุกเองก็โลกไปซะ จะหวังดีเขาตรงไหน
เราดังแน่ๆเราอยู่ใกล้ยูทูบ
อวยพรใครครับท่าน
อวยพรครูเขาย้าย
อ๋อ พอไม่อยู่พวกครูย้ายเลย
ย้ายเลย
เป็นไงครับครูย้ายมั่งไหมครับ
มีแต่ย้ายหนีครู
อยากจะย้าย
เดี๋ยวก็ได้ย้ายแหมดูโง่เฮงดีเนี่ย
ครูเขาทำเรื่องให้ผอช่วยทุกอย่างเลย
ได้ข่าวว่าส่งทุกกิจกรรมเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ว่าระดับเหรียญเงินเหรียญทองระดับเพชร
ได้หมด
ระดับอะไรวะ
นาคเงินครับ
อ๋อ แพลตินัมนี่ มีอะไรที่ไม่ได้ส่งมั้งครับ
ส่งเงินกู้ครับ
ยังกู้ไม่ส่ง
เดี๋ยวก็ได้ส่งแล้วครับ <laughs> รู้สึกตอนนี้กำลังปิ่มๆแล้วใช่ไหมฮะสถานการณ์เป็นไงฮะน้ำตอนนี้ น้ำท่วมไหมฮะตอนนี้
น้ำป่าไหลหลาก
น้ำกำลังไหลหลากใช่ไหม
อ๋อชิมก่อน
เอาอย่าแย่งใบมะกรูดผมนะครับผมจองใบมะกรูดนะฮะ
เอาเครื่องดื่มสักแก้วครับ
ทานเลยครับทานเลยครับจัดไปเลยฮะปีก เดี๋ยวค่อยไปกินยาลดเกาทีหลังครับ เป็นไงคุณเป้
ครับ
ได้ข่าวลูกสาวอยากได้หูฟัง AirPods Max เหรอครับ สนใจไหมครับในราคาเป็นกันเองครับ
3,000
3,000เหรอครับเอา
นี่ไม่ใช่ถ้วยครับ
นี่กำมัง อะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่า
ต้มไก่
ต้มปลา
โอ้โหมันต้องอย่างนี้นี่นี่
ปลาใหญ่หรอเนี่ย
นี่ชามสังกะสีนี่หายากแล้วนะเนี่ย
ช่อนนะนี่นะ
โอ้โหในที่สุดผมก็ได้กินไอ้นี่เนี่ยใบมะกรูดนะฮะกรอบไหม
เขาเหลือไว้ให้ละ
ใบมะกรูดเด้ง นี่เขาเรียกอะไรนะปลาอะไร ต้มนะ
ปลาตกกระมัง
ปากดีนะแกเนี่ย <laughs> ว่าไงจ๊ะหนูหน้าตาสดใสนะ
ได้กลับบ้านค่ะ
คิดถึงบ้านใช่ไหมเป็นไงที่บ้านโทรกันกี่นาทีโทรหา
อยากจะโทรวันละชั่วโมง
โอ้โหนี่เมนูนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ใส่ไข่ด้วย
เบลเลอร์นะฮะ
ขอจานผักมันหรือดอมมาใหม่
เราทานโดยเราไม่รู้เลยเนี่ยเมนูอะไรเราเห็นแต่หน้าตาอาหารแต่เป็นปลาช่อนแน่นอนนะครับ ถ้าให้เราตั้งชื่อก็น่าจะเป็น
ปลาช่อนคางดำ
ปลาช่อนเบลเลอร์นะครับ
ปลาช่อนตกกระมัง
แล้วก็ ถามกระมังเบลเลอร์ เบลเลอร์บลา คือกระดงฟัดเขา เป็นไงครับรสชาติเป็นไงฮะ
กรอบนอกนุ่มใน
เราต้องวิพากษ์นะถ้าเทียบกับ KFC เป็นไงครับ
อันนี้เป็น ABC ครับ
อ๋อ ABC โอ้โหนี่ปลาเนื้อแน่นนะ
ของพอแล้วค่ะ
อ้าวทำไมรักลำเอียงล่ะคะ
เดี๋ยวใจเย็นนะคะ
โอ้มาอีกแล้ว
ข้าวปุ้นครับ
แล้วว่า
ข้าวปุ้น
อันนี้นะครับ
มีข้าวสวย
นี่ก็เป็นข้าวเหนียวนะฮะข้าวเหนียวมืออาชีพต้องอย่างนี้นะนี่ต้องเหนียวนอบนุ่มในนะฮะ นี่เห็นไหมปั้นแล้วไม่ เวลาทานข้าวเหนียวนะฮะอย่าไปทานคำใหญ่นะครับเนี่ยถ้าเราแบบ ออกแนวไฮโซนะฮะ
ดูมุมมาม
เราต้องนี่ โอ้ อันนี้อย่าทิ้งนะครับ ขอนะ
หนูเช็ดหนูไว้เช็ด
นี่ครับนี่เขาต้องปั้นอย่างนี้นะฮะเล็กๆน้อยๆเท่าประมาณนิ้วก้อยนะครับ แล้วก็จิ้มนิดนึงนี่โอ้ยนะ อร่อยมากเลย ขอบคุณมากนะครับ บริการดีมากเลยนะครับ เราก็ชมเมนูนะชื่อร้านอะไรเรายังไม่รู้เลยเนี่ย
ดูดดื่มครับ
เนี่ยเอา
มีชื่อไหมโอ้นี่เมนูนะครับ
ดูดดื่มดูดดื่ม
ชื่อร้านเอสเปรสโซ่เอ้ยไม่ใช่
ดูดดื่ม
ก็ดูดดื่มจริงด้วยเรานึกว่าพูดเล่นนะเนี่ย ดูดดื่ม homemade เบเกอรี่นะทำเองนะครับ อีฝั่งนี้เป็นฝั่งแนว
ปลาเยอะ
แนวเบเกอรี่นะ อีกฝั่งหนึ่ง อ้าวแนวเบเกอรี่ทั้งนั้นเลยวะ อันนี้มันแนวเบเกอรี่มันทำไม <laughs> เป็นอาหารแนวพื้นบ้านนะครับ
พอพี่ไปไหนน่ะ
จะเติมหนึ่งแก้ว
มันไปถอน
เดี๋ยวลองชิมก่อนนะฮะ
ส้มตำ
ชิมแต่ไก่อันนี้เราจะมาชิมปลาครับมาดูหน้าตา น่าทานทีเดียวนะครับ ดูปลาช่อนนะ
ทานสองที
ปลาตัวผู้ตัวเมีย
น่าทานสองทีครับ สองทีไม่ไหวกำลังไม่ค่อยดี ทานทีเดียวครับ นี่ฮะ
เราเจอคอ
ทานแล้วก็ต้อง
นี่เขาเรียกแกงป่าครับ
แกงป่าผาเลย
พริกขั่วนะพริกขั่วโอ้โหเหงื่อซึมเลยอ่ะ พริกขั่วปลาเนื้อหวานเชียว
นี่คือ
เนื้อปลาแบบหวานอ่ะ
ตอนนู้นถึงไม่เฮ็ดลอง
เพิ่งไปปักเบ็ดมาได้เมื่อคืนเนี่ย
พี่โจ้ฮะ
ขังไว้ในตะข้อง
สอนเมียเราจะ
เนื้อหวานเนื้อหวาน มีข้าวสวยไหม
อยากได้ข้าวสวย
นะเดี๋ยวเมนูมี
โอ้โหเนื้อปลาช่อนนี่อิ่มเลยนะครับ
เด็กเสิร์ฟวางปุ๊บไปปั๊บเลยไม่วางเลย
ดีไหมเมนูอ่ะ ไม่มีข้าวสวยแล้วก็ข้าวเหนียวแล้วครับ เราก็ลวกข้าวเหนียวเก่าเนี่ย
มาแล้วข้าวสวยมา มี กินได้ไม่เป็นไรมีอยู่
เนาะ
ทำไมไก่หนีเราตลอดเลยวะ
มีเมนูอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่กินมันยังไม่ตาย
ดูนะครับปลาช่อนนี่ฮะ
ไก่นี่เป็นเครื่องเทศ
ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์นี้กี่โลเนี่ยกี่ตัวโลหรือตัวละ ประมาณ
เจ็ดขีด
อย่ามั่วนะครับ
ดูจากตัวแล้วนี่น่าจะตัวละ ครึ่งโล
มันมีแต่คอวะเนื้อไม่เห็นมีเลย
แล้วนี่อาหารโปรดใบมะกรูดครับ
อ๋อมาแล้ว
มาแล้วครับส้มตำ
เอาเปล่า
มา
ร้อน
อันนี้จะเป็นแนวปลาร้า อีกอันเป็นตำไทยนะ
ไม่น่าจะได้กิน ข้าวสวยของ
มาแล้วมา
มีอีกไหม โอ้มาแล้วข้าวสวยมาแล้ว
ข้าวสวยครับ
โอ้โหนี่ทั้งข้าวเหนียวข้าวสวยเลยครับเอาจัดมา เพราะว่า
อินวัน
ต้มยำปลาช่อนนี่คือมันต้องกินกับข้าวสวยอ่ะมันถึงจะแมทช์เพราะเราคุ้นลิ้นมากกว่า
ผู้บ่าวข้าวปุ้น
นี่รสชาติที่คุ้นลิ้นฮะข้าวสวยนะครับ
มันเป็นยังไงเนาะ
คือเรายกข้าวสวยไม่
ก็ข้าวสวยครับข้าวสวยก็ อร่อย
ร้อนนะ
ข้าวหอมมะลิเลยนี่
ข้าวนิ่มๆเลย
อร่อยอร่อยนุ่ม
ลูกข้าวเหนียวเรา
โชะวางเข้าให้นี่
ร้อน
ร้อนอ่ะมันอร่อยตรงนี้แหละปรุง สุกใหม่ๆร้อนๆจากเตา
ข้าวเดี๋ยวไม่ต้องกินข้าวอร่อย
กินแล้วคิดถึงลูกคิดถึงเมียบ้างไหมครับ
ความอร่อยเพิ่มขึ้น คิดถึงลูกถึงเมียแล้ว
เนาะ แซวเล่นไปเนาะ <laughs> หมาที่บ้านเป็นไงบ้างครับ
ร้องโหยหวน คิดถึงเจ้าของ
รู้สึกไงครับที่เวลาหมาขายไม่ออกแล้วมันตัวโตขึ้นโตขึ้น
ส่งทำลูกชิ้น
ส่งออกบ้านข้าง
ๆมันทำไมขายไม่ออกอะครับหมา
ๆขายออก
คุณขายแพงหรือเปล่า
ขายตามคุณภาพ
คุณขายแพงอ๋อแบบหมาของคุณนี่พันธุ์แท้
100%
มีใบรับประกัน
มีพร้อม
ทำเองหรือเปล่า มีสมาคมอะไรรองรับไหม
กับมือ
ผมเองกับมือ
ผมเองกับมือ
พันอะไรคะ พันอะไร
พันอะไร
บางจาก
บางจาก
ช่วงนี้กำลังลดน้ำมัน ทีแรกว่าจะช่วยซื้อเนาะ บางจากนี่ เริ่มเกลียดเลยมั้ง
ก็อยู่ที่เดิมต่อไป
เดี๋ยวครับแล้วหมาเขาก็จะโตขึ้นโตขึ้นเนาะ แล้วก็จาก 5-6 ตัวก็จะเป็น10ตัว
ลูกชิ้นที่อร่อยแต่พี่โลกกับลูกชิ้นเนื้อ
บริษัทไอ้เข้ก็จะมาขอซื้ออยู่นะ
อ๋อเฮ้ยไม่ได้
ไม่ขาย
เราต้องดูแลเขาดีๆหมา ไม่ค่อยไปไหนเพราะห่วงหมาเนี่ยครับหมา
ใช่ใช่ไปเลยห่วงภรรยาด้วยผมเป็นคนรักครอบครัว
อืม
ห่วงภรรยาไปนอนหลายคืนนะโอ้น้ำตาชอบนอนไหลตอนคืนมันไหลออกมาเราไม่รู้ตัวโอ้ดูดีใช่ไหม
แต่ผมรู้ว่าคุณห่วงภรรยาจริงๆ
ครับจริงๆครับ
คุณไม่ได้เสแสร้ง
อ่าไม่เหมือนเพื่อนผมอะเพื่อนผมอะไม่เหมือนนะ
เพื่อนคนไหนครับ
เพื่อนผมอะมันอันนี้มัน
อืม
ไปไหนมันก็ไม่ค่อยจะห่วงภรรยาห่วงอะไรหรอกกลางคืนมันยังหนีภรรยาเที่ยวเลย ร้องรำทำเพลงติดอบายมุข
อืม
อืม
นิสัยไม่ดี
อืม เราต้อง มีธรรมะในใจใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นึก ท่องไว้ในใจ
ว่าแล้วก็จัดอีกหนึ่งชิ้นฮะนี่
ภรรยาสุดที่รักภรรยาสุดที่รัก
จัดอีกหนึ่งชิ้น
นึกว่าท่องไปเรื่อย
อ่ะขอปิดไลฟ์ปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังร้องห่มร้องไห้กันนะ ร้องไห้หรือมันแซ่บ
ก็ขืนถ่ายไปกับข้าวหมดแน่
<laughs> ขืนมัวถ่ายไม่ทันเขา <laughs> เขาซอยเอาซอยเอาไอ้นั่นชามที่สองแล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ